คันนี้เป็นรถ เอฟ ซี ฝากขายนะครับ รถจอดอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เจ้าของรถขอเปิดราคาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถคันนี้คือพร้อมใช้เลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ รถที่ฝากขายต้องย้ำอย่างนี้นะครับ คือเป็นรถที่ขายตามสภาพนะครับ เราจะไม่ได้เก็บงานให้นะครับ ท่านผู้ชมจะต้องไปดูรถด้วยตัวเองนะครับ เราจะไม่มีบริการส่งให้นะครับ ถ้าเป็นรถที่ฝากขายอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าเป็นรถที่จอดที่ผม ผมสามารถที่จะส่งรถไปเก็บเงินที่หน้าบ้านของคนซื้อได้เลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ จ่ายแค่ค่ารถสไลด์ให้ผมก็พอนะครับ ไปถึงหน้าบ้านก็ท่านก็ลองรถ ลองจนกว่าท่านจะพอใจนะครับ ค่อยจ่ายเงินที่ผมนะครับ เพราะว่าเราจะมีการเช็ค service ให้เบื้องต้นก่อนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการรายงานให้ทางผู้ซื้อเนี่ยได้รับทราบตรงจุดตำหนิทุกจุดนะครับ เราถึงจะส่งให้นะครับสำหรับคันนี้จุดตำหนิก็ตามที่เจ้าของรถได้บอกรายงานมาก็จะมีตรงประตูฝั่งนี้นะฮะฝั่งฝั่งซ้ายมือฝั่งข้างคนขับนะฮะเวลาที่ขับรถออกไปแล้วมันจะมีเสียงกรลั่นนะครับ ก็ต้องไปเช็คที่กรนะฮะแต่ไม่มีผลกับเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลั่นครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะฮะสำหรับท่านใดที่มีรถที่บ้านไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมรับรีวิวฝากขายนะครับ ฝากจอด ไม่ได้เรียกเก็บเงินก่อนนะครับ ขายได้ก็แล้วแต่น้ำใจเจ้าของรถจะให้ผมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะออกรถเบนซ์นะฮะแต่ว่ายังไม่มีความรู้เรื่องการดูรถการ service เนี่ยก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก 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 ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ตลอดอายุการใช้งาน ถ้าขณะที่ซื้อกับผมไปนะครับ หรือไม่ได้ซื้อกับผมไปก็ตามนะครับ สามารถที่จะโทรปรึกษาก่อนได้นะครับผม สวัสดีครับ